สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเดินชมตลาดนัดชาวบ้านค่ะ เศรษฐกิจว่าแย่ขนาดไหนมาดูตลาดนัดภาคใต้ ธรรมดาคนจะเดินเนี่ยควักไขว่เยอะแยะ ขนาดสตอเนี่ยก็ขายบ่ได้ค่ะพี่น้องธรรมดาสตอเนี่ยเอามาวางแป๊บเดียวเด้ เขาลุ่มกันผึบพับผึบพับ สตอเป็นพืชเศรษฐกิจที่คนใต้มักกินค่ะพี่น้อง สตอมาแขวนก็ยังแขวนจนดำนะพี่น้อง มีหลายเจ้าสตอนี่ ขายบ่ออก คนบ่ย่าง เบิ่งติล่ะ เงียบสนิท มีคนประปราย แม่ค้าก็นั่งอยากขายอยากขายอยู่หั่นแหล้ว เนี่ยพี่เขาก็เลยมาซื้อแตงไทยได้ลูกหนึ่งได้แตงไทยลูกหนึ่งแล้วก็ได้เห็ดไปสองถุง เห็ดเผิ่งขมบ้านเฮาก็มีเด้พี่น้อง ทั้งนี้เห็ดเผิ่งขมก็ออกอยู่นำต้นยูคาคือกัน ทางภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พี่เขามาอยู่นี่สิบปีแล้ว ก็เลยไปกลายเป็นคนภาคใต้ไปเลย โดยปริยายก็มีอาชีพทำสวนค่ะ มีสวนเงาะ อันนี้เอาเงาะไปขายแล้วก็เลยแวะมาย่างตลาดนัด ตลาดนัดชาวบ้านค่ะพี่น้อง นี่ซื้อแตงไทยสามสิบบาทลูกนี่ก็บ่แพงบ่ถูกเนาะพี่น้องก็พอดามพอดีเนาะก็พาย่างชมตลาดเบิงคนก็น้อยก็มีของขายประปราย อันนี้ตลาดนัดแบบ คนตลาดนัดแม่ค้าบ่หลายบ่แม่นตลาดนัดใหญ่ เป็นตลาดนัด แถวไอ้ทุ่งเตาค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะทางนี้โซนนี้โหรงเหรงคนบ่มีเลย ธรรมดาตั้งแต่สมัยก่อนๆเนาะ แต่พี่เขามาสองสามปีแรก ตลาดนัดโซนนี่โอ้ยเบียดเสียดยัดเยียดพม่านี่เพียบ เพราะว่าพม่ามากรีดยางอยู่ภาคใต้ก็หลายคือกันพี่น้อง แต่ว่าช่วงปีที่แล้วก่อนโควิดสองปีที่แล้วเนี่ย พม่าก็กลับประเทศเบิด เพิ่งสิเริ่มกลับมาก็นิดๆหน่อยๆพม่านะเนี่ย อีกเจ้าหนึ่งสตอ ยังเหลือบานเบิกค่ะ พามาชมตลาดนัดชาวบ้านของภาคใต้ ทุ่งเตา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะทุกคนเงียบเหงามากเศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้แย่ เงียบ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 